เตรียมใจให้พร้อม รับรองพรุ่งเนี้ยโดนของแข็งแง่แง่ว่ะ
ข้าว่านะ มีแต่ไอ้รันแล้วก็ไอ้เทนั่นแหละที่สบายตอนเนี้ย
จริงว่ะ
โดยเฉพาะไอ้รัน ป่านเนี้ย มันจะดูหมีดูลิง มีความสุขตามภาษามันนั่นแหละ
วันนี้สนุกก็ตื่นเต้นน่าดูเลยเนาะ แต่ว่าดูท่าทางเธอไม่ค่อยสนุกเลยนะดาว
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า กลับมาแล้วสนุกไหม
เจอเจอที่บรรทัดเขาไหมลูกฮะ
คุณพ่อบอกเขาเหรอคะว่าพวกเราไปเที่ยวที่ไหนกัน
เออก็พอดีเขาเขาถามพ่อน่ะพ่อก็เห็นว่ามันไม่ได้เป็นความลับอะไรก็ก็บอกเขาไปเออเผื่อบังเอิญเกิดไปเจอกันเข้าไงก็จะได้เจ้ามือรายใหญ่จริงไหมลูก
ไม่ดีแล้วว่ะ คุณพ่อคะคุณแม่คะ
ไปก่อนนะคะ
จ้าจ้าดีจ้าดีจ้า
บ๊ายบายจ้า
เอ๊ะ มีอะไรกันหรือเปล่า
อย่าให้ดาวพูดเลยดีกว่าค่ะคุณแม่
เออที่พ่อทำไปเนี่ยพ่อก็ทำเพื่อลูกนะ
แต่ดาวไม่อยากได้รับความหวังดีแบบนี้นี่คะคุณพ่อ ดาวขอตัวก่อนนะคะ
มันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณไปทำอะไรลูกล่ะคะ
ไอ้รัน ทำไมยังไม่กลับมาอีกครับเนี่ย เขาดินที่ปิดหกโมงไม่ใช่เหรอครับ
อืมใช่ แต่ยังห่วงเพื่อนในขนาดนั้นเลยไม่ใช่เพื่อนจะเป็นตัวเล็กๆเมื่อไหร่หรือผู้หญิงเนี่ยโอ้ยห่วงอะไรจน
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดีสิครับพ่อจะได้ไม่ต้องห่วง เพราะเด็กและผู้หญิงสมัยนี้เก่งกันทั้งนั้น
อืม
แล้วไงจรัญเขาเป็นยังไงเหรอฮะลูก
มันไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนในกรุงเทพนะครับแม่ เว้นแต่ที่โรงเรียนจะพาไป
อืมแต่เมื่อเช้านี่ออกไปกับยายแขเนี่ยนะแม่ว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรหรอกลูก
ยายแขแล้วครับ น่านะครับพี่น่าเป็นห่วงไปใหญ่
เออเออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยายแขโทรมานะ พอพ่อบอกว่ายังไม่มีใครกลับเขาวางหูไปเลย
อุ๊ย ตายแล้วนี่นี่ ตอนนี้จรัญจะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยคุณ
อ้าว
ฮะ จรัญจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ้าว
ผู้หญิงค่ะสงสารคุณจรัญจังเลยนะคะไม่รู้ว่าจะโดนรังแกยังไงมั่งยิ่งออกไปกับคุณแขนะคุณแขนะคะชอบแกล้งคุณจรัญด้วยค่ะ ยีลิงดำนะคอยดูถ้าเกิดว่าคุณจรัญเป็นอะไรไปนะ ฉันนะจะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ จะเป็นห่วงคุณจรัญนะคะคุณผู้หญิง
ฉันบอกให้หยุดพูดไงแม่แอน
อายุแล้วค่ะ
คนยิ่งคิดอะไรไม่ออกอยู่ก็พูดมากไม่เข้าเรื่องโอ๊ย
แขเสียใจค่ะพี่ธนู แขไม่รู้นี่คะว่านักเรียนนายร้อยจะฉลาดน้อยขนาดเนี้ย
มันไม่ใช่เรื่องโง่เรื่องฉลาดนะแข ถ้าแขไปเที่ยวป่า ถึงจะฉลาดยังไงอ่ะ แขอาจจะหลงป่าได้เหมือนกัน
แล้วอีตาจรัญบ้านั่น
เขาเป็นเพื่อนพี่ และถ้าเขาเป็นอะไรไปอ่ะ อย่าให้พี่พูดดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ธนูค่ะ ฮัลโหล อุ้ยอีตาจรัญนี่งี่เง่าจริงเลยโอ๊ย ถ้าเขาหายไปจริงๆเราจะทำยังไงเนี่ย
โอ๊ย คุณจรัญขาเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ทำไมนะทำไมจะต้องไปกับอีลิงดำนี่นะรู้ทั้งรู้ว่ามันก็ไม่ชอบตัวเองด้วยเนี่ยอันตรายเนี่ยป่านนี้ไม่รู้ไปต้มยำทำแกงอะไรไว้มั่งโอ้ยจะมีชีวิตรอดปลอดภัยกับนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณจรัญค่ะ
พี่แอนครับ มีวี่แววจรัญบ้างไหมครับ
ยังไม่มีวี่แววเลยค่ะคุณหนูค่ะไม่รู้ป่านนี้จะถูกรังแกอะไรมั่งนะคะ สงสารคุณจรัญ
ธนู
ครับ
จรัญยังไม่กลับมาอีกเหรอลูก
ถ้าทางจะกลับบ้านเราไม่ถูกนะครับ
เฮ้ยยายแขนะยายแขไม่น่าจะทำแบบนี้เลย
คุณผู้หญิงคะคุณจรัญมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ คุณจรัญเป็นไงบ้างคะ
ขอโทษนะครับที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงอ่ะ แต่ในที่สุด ผมก็ทำสำเร็จครับ
จรัญ แล้วลูกได้เที่ยวเขาดินไหมจ๊ะ
ไปไม่ถึงครับคุณแม่ แต่ได้เดินเที่ยวกรุงเทพซะทั่วเลยครับ โชคดีนะครับ ที่ผมไปเจออนุสาวรีย์ชัยเข้าอ่ะ <laughs> เลยเดินกลับบ้านได้
แล้วนี่เองทำไมไม่นั่งแท็กซี่มาวะ หรือรถเมล์ก็ได้
ก็กะจะขึ้นอยู่เหมือนกันอ่ะ แต่ฉันกลัวว่าจะหลงกันไปใหญ่อ่ะก็เลย ใช้วิธีเดินเอาดีกว่า โอ้ชัวร์กันเยอะเลย ภาษิตกะเหรี่ยงเขาว่า สองขาเราเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งได้ดีกว่าอะไรทั้งนั้นน่ะ โอ้ยเหนื่อย
เจ๋งไปเถอะ
อ่าอ่าอ่าเอาเถอะเอาเถอะนี่พ่อกะเหรี่ยงแม่ว่าตอนนี้พ่อกะเหรี่ยงเนี่ยหิวหรือเปล่าหื
หิวครับคุณแม่
อ่ะถ้าหิวแม่ว่าเข้าบ้านเถอะป่ะเหนื่อยด้วยไปลูกป่ะ
ไป
ธนูพาเพื่อนเข้าไปลูกเอ๊ะ
เฮีย โดนทิ้งที่ไหนมา
ปลอดภัย หายห่วง
เฮ้ยสบาย โชคดีที่รอดตายกลับมาได้
แต่ตอนเนี้ย ข้ามันจะตายว่ะ
แต่เอ็งไม่ได้เจอกับหัวหน้าหมูนี่หว่า หรือว่า
ข้าทำผิดประเพณี ถีบผู้หญิงแข่งรุ่นพี่ว่ะ
ไอ้นู แต่เอ็งไม่รู้นี่หว่า
ก็ตอนนี้ข้ารู้แล้วไงวะ
แล้วเอง
ข้าไม่รู้อะ
อะไรวะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวไม่รู้ ข้างงไปหมดแล้วเว้ย
แต่ข้าคิดเองเข้าใจนะไอ้รัน
ก็ได้ แต่ตอนเนี้ย แล้วแต่เองเท่านั้นนะที่จะเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะทำยังไงต่อไป ขอโทษนะครับที่ทำให้ตกใจอ่ะ
ฉันเอ่อ ฉันขอโทษแล้วกันเรื่องเมื่อวานเนี้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ
รันไปได้แล้ว เอ้าแข
พี่ธนูค่ะ เดี๋ยวแขไปส่งนะคะ
อย่าเลยครับมันไกลมาก
ไม่เป็นไรค่ะ ถือซะว่าชดใช้เรื่องเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะคะ
เอาไงวะรัน
ภาษิตกะเหรี่ยงเขาว่า ผู้ชายที่ดีเนี่ยไม่ควรถือโทษโกรธผู้หญิง แล้วก็ไม่ควรปฏิเสธน้ำใจเขาด้วย
งั้นก็ได้ครับ
ค่ะงั้นไปกันเถอะค่ะเชิญค่ะคุณจรัญ เห็นไหมคะว่าฉันบริการคุณดีแค่ไหน
ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะครับคุณแข แค่คุณบอกให้ผมมานั่งหลังเนี่ย ผมก็ทำตามคำสั่งคุณอยู่แล้วล่ะครับ
เชิญค่ะ อีตาบ้า รู้ทันฉันอีก พี่ธนูคะไปกันเถอะค่ะ นี่ใช่เหรอวะ
พวกเองดูดิหัวหน้าหมู่ ยืนหน้าตามู่ทู่ตรวจเวรเตรียมพร้อมอยู่ตรงนั้นว่ะ
ก็กะจะเล่นพวกเราโดยเฉพาะเลยสิ
เสร็จละแกเอ้ย
แย่แน่ว่ะ
เขา หยุด ซ้ายหัน กลับบ้านกันไป เอาอะไรกลับมาบ้าง ไหน เปิดกระเป๋าดูสิ กระเป๋า รู้ตัวกันก็ดีนี่ ลูก ไปได้
เฮ้ย นั่นมันไอ้นูกับไอ้รันนี่หว่า เฮ้ยจะอยู่เลยวะ วะหัน หน้าดึง
พี่ธนูคะเดี๋ยวสิคะ พี่ธนูคะหาเข้าไปส่งไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้หรอกครับ ข้างในอ่ะพวกเราต้องเดินเข้าไปเอง
ทำไมล่ะคะ
เฮ้ยธนู หัวหน้าบูบรรทัดกำลังมาทางนี้ว่ะ
เอางี้เดี๋ยวเองเข้าไปก่อนแล้วกัน เพราะถ้าเองอยู่อ่ะจะพลอยฟ้าพลอยฝนโดนไปด้วย
เออ งั้นโชคดีไว้ สวัสดีครับคุณแขนภา
สวัสดีค่ะ อุ้ยเดี๋ยวสิคะพี่ธนู ดูสิคะ ที่นี่น่าอยู่จังเลยนะคะ
แต่ตอนเนี้ย พี่ว่าไม่ค่อยน่าอยู่แล้วล่ะ
ทำไมล่ะคะ
ตรง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้กลับบ้านหรือไงฮะ อยู่เวรเต็มพร้อมครับ